เราบอกเจ้าแล้วว่าให้ทำอีกแบบนึงทำไมเจ้าถึงไม่ทำก <neue S 1> ็แผนของเจ้า <se> er> มันไม่เวิร์กนี่มูน<ด>แผนของเราไม่เวิร์กอย่างนั้นเหรอเ <MS> จ้าไม่ยอมทำตามแผนตั้งหากแกอยากให้ข้าต้องขึ้นเสียงนะมูน ก็บอกแล้วว่าแผนของแกมันไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเนาะเจ้าต่างหากที่ไม่ยอมทําตามแผนอายุตพันปีแต่ทาแผนออกมาได้แค่นี้จะมาเป็นผู้นําแทนใครได้ข้าเป็นผู้นําเจ้าได้และกันนอ้สมองกล้ามเอ้แน่จริงก็เข้ามาเลยไอ,อย้กุวกข้าบอกว่าข้าไม่พิษเจ้าน,นั่นแหละพิษอุ้ยเน่พวกนายสองคนอายุเท่าไหร่แล้วทะเลาะก,กันอยู่ได้แต่ก็เอาต่อเลยสนุกดีไอ้ส<บ>องคนนี้เป็นยาวจริงนะ เ้สมองกล้ามจะนั้นไหนมีแค่กำลังจะไม่มีสมองมีประโยชน์ที่ไหนเจ้านะ่รหประโยชน์ที่หัวข้าซะอีกก็เข้ามาเลยทั่งหมดเธอทำได้ก็เข้ามาอีกมัดเนาเๆ่าหัวตายเลย ไอ้ดูซิว่าเจ้าจะทำลายได้บาด์ทางเราตั้งบัดตั้งทางเอ้ยนี่เข้ามาเลยมูนไอ้แหมนกแกไม่ได้เรื่องแกต่้งแต่ที่ไม่ได้เรื่องนายน้อยมาแล้วเฮ้ยรีบไปสงบสติอารมณ์พวกมันทีดีเซนมันวุ่นวายเรหมดแล้วเนี่ยไอ้พวกไป็นพายแกเป็นลู้จักรโตจะเลิกทะเลาะกันได้หรือยังไม่เห็นเลยไงนายน้อยมาแล้วเลิกทะเลาะกันซะ อะไรเซนพูดเรื่องอะไรใช่อะฮะอ๋อเฮ้ยน้อย ไอฟองเขาเบมันนดาทำความเคารพนายน้อยสิรออะไรอีได้ไหมยาวอันเียดเจ้าแต่จะมาิเงียบอยู่แล้วเชียวมูนนายแรงเยอะไม่เปลี่ยนเลยนะสมแล้วที่เปเตี้ยแก่พันปีสมองมีแค่นี้ก็คงทำได้แค่ละไอเรื่องการใช้ความคิดข้ามอย่าดิจะปากเจ้าเลยนายน้อยครับผมไม่เลื่อนจะฟ้องนะไอแวมพายสองตัวนี้อายุปูนี้แล้วมันไม่รู้จักโตจริงครับผมนายน้อยวันวันไม่ทำอะไรเอาแต่ทะเลาะต่อยตีกัน เม่แปลที่เด็กอย่างาผมจะไม่รับถือนนนแก่<ล>สองคนนี้ครับผมช่วยอะไรได้ไงโอ้ใช่ครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยพวกปัญญาอ่อนเนี่ยมันสมควรได้รับโทษแล้วจัดการมันเลยนายท่านเดี๋ยวนะซิกนี่ข้าไม่ได้ต้องการแบบนี้เลยนะเนี่ยข้าไม่ได้อยากจะตึงตอนนี้ซะด้วย <c oughs> เอาไงเอางาั้นลวกันเ <c oughs> ชิงเธอมันก็มีบ้างแหละเรื่องทะเลาะก,กันบ่อยก็อาจจะไม่ดีนะ จริงๆวันนี้มันจะไม่พลาดเลยเพราะไอ้หมอนั่นคนเดียวเจ้าต่างหากที่ทำไม่ได้เรื่องปากได้แล้วแวมนายต้องพอเพาหน่อยมูนเขาเป็นพ่อนายได้เลยนะเออข้าโดนเต็มๆเลยข่าว่าน่าจะเป็นข่าวมาฝ่ายน้อยเชิญครับนายน้อยเชิญครับนายน้อยแรงไปหรือเปล่านะไม่หรอกมาต่อเลยไอ้กล้วกเอ้าแล้วแกจะมีปัญหาอีกรอบหรอไอ้มูนนึกว่าจะจบกันแล้วนะถ้าไม่ยันจบเราจะคนนัติยอมรับผิดเพราะคนนัติยอมทำามแผนมันที่พลาดนี่ล่ะแผนอะไรปัญญาปัญญาอ่อนกระแผนปัญญาอ่อนเนี่ย เช่ญครับ <c oughs> เอาไอ้หมูยังไม่จบน,นะแน<บ>้วหมู๊ยจะแค่นี้คันต่อให้ตั้งเยอะตั้งแยะ <c oughs> ใช้มันแรกกรับใครมาเจอาบัดไม่ดนกับเจ้าซึ้งหน้าอะไรบ้าเอ้ยไม่เอาดิอทำดีดีกว่า Dong, I know you can hear me Open up the door I only wanna play alone.